สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องเอลินค่ะ วันนี้นะคะเรามาในธีมการ์ตูน เอลินเป็นตัวอะไรคะ
ตัวคิตตี้
ตัวคิตตี้ อันนี้อาจารย์เป็นตัว powerpuff girl
นั่นบนหัวนั่นลูกตา power puff เหรอ
ใช่
ไม่ใช่มั้งนั่นมันเอลโม
ใช่เหรอ
เออ
เอลโม
เหรอ มันก็ตาโตเหมือนกัน เหมือนกันไหมเนี่ย
เอลโม
อันนี้เอลโม่เหรอ อันเนี้ย
พับ
พับเหรอ อ๋อ พับพับพับ <laughs> วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มขนมการ์ตูนกันค่ะทุกคน
อยากเห็นแล้ว
อยากเห็นแล้วอ่ะ เราบอกร้านค้าบอกว่าขอเป็นขนมการ์ตูนที่แบบดังๆเท่านั้น
อ่า
เอลินอยากให้ในกล่องมีการ์ตูนอะไรบ้าง
คิตตี้
คิตตี้ เดี๋ยวมาดูกันว่า มีคิตตี้จริงหรือเปล่า ขอกล่องสุ่มหน่อยค่ะ แกะเลยก่อนค่ะทุกคน กล่องนี้กี่บาท
500
500 บาท
ร้อย
10 ร้อยเหรอ10 ร้อย 10 ร้อยบาท <laughs> ทุกคน1,000เลยเหรอ และของข้างใน เดี๋ยวปิดตาดีกว่า เอลินปิดตาก่อน อย่างแรกนะคะทุกคน คืออะไร เอ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยนี่ใหญ่มาก ใหญ่มากโอ้ เอลินรู้จักไหม โดเรมอน ขนมโดเรมอนค่ะทุกคน นี่ อันนี้เป็นขนม อุ้ยหอมมาก หอมไหม
หอม
หอมกินปะ
เมียว
เว้ย ขนมข้าวโพดอบกรอบ ขนมอันต่อไปดีกว่า อันต่อไป อุ้ยอันนี้อะไรเอ่ย แต่โอ้ ขนมคิตตี้ค่ะทุกคน มีกระเป๋าใส่เหรียญให้ด้วยในนี้ ว้าวไหม ว้าวว้าว เป็นกระเป๋าใส่เหรียญรูปคิตตี้
ไอจะมีเหรียญไหม
อาจารย์ไม่มีลุงอ่านมีเหรียญไหม
ไม่มี
มีแต่ฝากล้องไอริน ลองใส่ดู test นะคะ นี่ใส่ได้แต่แนว
จะปิดไม่ได้
นี่มันใส่โทรศัพท์ได้ลิน นี่
ได้
ไม่ได้ <laughs> ข้างในเป็นขนมข้าวโพดอบกรอบอีกแล้ว ไม่แกะ แกะแค่ของเล่น <laughs> อันต่อไปดีกว่า อันนี้คืออะไรอ่ะ <gasps> มันคือลูกอมรูปลาพันเซลค่ะ มันต้องเอาลูกอมมาใส่ในนี้ แล้วก็กดกินในลิ้น นี่อ๋อมันไม่ได้กด เงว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 หักคอ สักพักอะคอหักไปเลย <laughs> เอลินกดไม่เป็น ใส่ขนมไหมโอเค โอ้โห เอลินหักคอเขาแล้วเรียบร้อย สีเม็ดน่ารักมากเลยใส่ยังไงอะพี่อันเดี๋ยวอ๋อ
อ่า
นี่ไง เอลินเคยกินมาก่อนไหมเนี่ยทำไมใส่เป็นอะเวลาเอาออกมานะคะทุกคนก็เนี่ยเม็ดเขาออกมาได้เลย
อ่า
นี่แล้วก็หักคอลาพันเซลเอาออกแล้วต้องเอาออกเลย หอมมากเลยอะ วู้คอหักอีกรอบ <laughs> อยู่ได้ไม่ถึงคืนเดียวนะ
หมดแผง
อันต่อไปนะคะ อันนี้อะไรเอ่ยโอ้ ขนมเยลลี่รูปคิตตี้ค่ะทุกคนโอ้โห เดี๋ยว ชอบเราไม่ชอบคิตตี้แล้วเหรอไม่
ไม่ชอบหรอกอะไร
อ๋อชอบสองอันชอบสองอันโอ้ นี่ค่ะทุกคน <gasps> เป็นรูปอะไร
ที่
คิตตี้เยลลี่หน้าตาเป็นคิตตี้ด้วยค่ะทุกคน
แอมชอบ
ฮะ
แอมกิน
เดี๋ยวอะไรนะ
แอมกินไม่ชอบ
แล้วเอามาจากไหนอันเนี้ยมันมาจากไหน
มาดิ
<laughs> ปาก
ไม่
ใช่มันมายังไงอันเนี้ยมันมายังไงมันมาได้ยังไงเนี่ยนี่ค่ะทุกคนเยลลี่ มันคือส้มจริงๆเลยอะส้มเลยอะอันต่อไปเฮ้ยทำไมมันดูซองเหมือนเดิม เฮ้ย คิตตี้อีกแล้วเดี๋ยวมีอีกปะเนี่ยโอ้ โห นี่ก็คิตตี้สีฟ้า
ใช่
อ๋อไม่ใช่ <laughs> อันนี้โดเรมอนค่ะทุกคนแล้วอันนี้ก็คิตตี้และอันนี้ไอริน
คิตตี้
คิตตี้เหมือนกันเลย
แล้วหน้าตาข้างในเหมือนกันไหมเนี่ย
เหมือนกันเลยอะเธอมีโดเรมอนไม่เหมือนโดเรมอนเป็นองุ่น นี่
อ๋อ
กดนะกดตัวอีอีนะเนกิตานะอีอีนะ
ดาว
ดาว อร่อยไหม อร่อยมาก <laughs> มันดุกดิกเหรอ <laughs> อันต่อไปเอ้ยทำไมอันนี้เป็นแท่งๆยาวๆ
เฮ้ย
กลมๆขนาดพอดีมือ
ของเล่นผู้ใหญ่หรือเปล่า
เฮ้ยยาวจริง
เอ้ย
ดาบพิฆาตอสูร
อ่า
เธอเขาจับได้มีหลายแท่งเลยอ่ะเฮ้ย โอ้ยนี่ก็มี
จะให้หวานอันหนึ่งไอ้แจ่มอันหนึ่ง
ลูกอันอันนึงอาแจมอันนึงแล้วอีกอันนึงอ่ะ
ตา
ให้ตาตาอ่ะแล้วของไอรินนะ
ไม่มี
อ๋อน้องไม่เคยดูการ์ตูนอันนี้ค่ะทุกคนอันนี้คือดังมากเลยนะเป็นดาบพิฆาตอสูรใช่ไหมพี่อัน
ใช่ใช่ใช่
เวลาที่หนังเขาฉายเขาทำกันอย่างนี้ปะเนี่ยมันเลยออกมาเป็นแท่งไงดาบพิฆาตอสูรโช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 ขนมแตก
มั่วหรือเปล่า
มั่ว
มั่วมั่วใช่ถูกต้องทำไมรู้ว่าไอ้แจ่มมั่ว
อาแจมดูเป็นคนมั่วขนาดนั้นเลยเหรอหรอ
ใช่จริง
โอเคมั่วก็มั่ว
ไหนไหนอันไหนเหมาะกับใครบ้างเอลิน
อันไหนเหมาะกับใครอะอันไหนของอาแจมอันไหนให้อาแจม
อันนี้
และไหนให้ลุงอัน
นี่
อันนี้
ตา
ให้ตาตา
ทำไมไม่ถึงให้ตาตา
ทำไมอะ
ตาหมูอ้วน
ตาตาหมู เดี๋ยวแล้ว อันนี้เป็นรูปหมู ไม่รู้นะไม่เกี่ยวกับเราไม่เกี่ยวอันนี้ของพี่อั๋นค่ะทุกคนหน้านี้
ทำไมอ่ะทำไมลุงอ่ะต้องได้อันนี้
ทำไมลุงอั๋นได้หน้านี้
มันน่ารัก
ลุงอั๋นหน้าลาย
น่ารักหรือเปล่า
หน้าลาย <laughs> หน้าลาย
น่าลาย แล้วทำไมอาแจ่มต้องหน้านี้
เพราะว่าอาแจมน่ารักใช่ไหม
เออมาดูสิ
<laughs> เนี่ย
ทุกคนครับมันน่ารักตรงไหนเนี่ยตัว
มันน่ารัก
โอ้โห
นี่ค่ะของที่เราได้เป็นขนมอบกรอบเคลือบซอสโชยุ
ญี่ปุ่นจังเลย
ให้ให้ให้
ไม่เอา
ไม่ใช่หมายถึงสวัสดี
อ๋อ
อ่ะให้
เอาก็ได้
ไม่ได้ให้
เอาโอเค
ให้
เอาไหมอ่ะ
เออให้ให้
โอเคโอเคโอเค
อ่ะให้ ไม่เอา <laughs> แข็ง
เฮ้ยหน้าลายของลูกอ่านอร่อยกว่าอีก
อะไรอ่ะ
นี่
เฮ้ยอันนี้
คุกกี้ white chocolate
อร่อยมาก
นี่โอ้แล้วนี่ของตาตา
ของตาตาคือ
มันฝรั่งรสซุป
ฮะ
ซุปอะไร
มันฝรั่งรสซุป
รสซุป
หอมมากอร่อยเค็มๆลองชิมดู ไหนบอกเค็มๆมาเอาเข้าปากอร่อยไหม โอ้โหดูดใหญ่เลย <laughs> อร่อยไหม
ความเค็ม
ชอบเค็มๆ <laughs> อันต่อไปค่ะทุกคน คิตตี้อีกแล้วเหรอคิตตี
ว่า
อะไรอ่ะคิตตี้กับชุบะชุบเหรอ
้ คิตตี้จุ๊บจุ๊บทำไมคิตตี้มันเยอะอุ้ยนี่อะไรอะ
ตา
ปากกา นี่อันนี้เป็นจูป้าจุ๊บนะคะแล้วก็ต้องบีบอันนี้เป็นปากกา นี่
แมว
ลองขอลองบีบหน่อยมันขอลองบีบหน่อยดิเอาแล้วอาจารย์จะกินยังไงอะ มันเป็นปากกาอย่างนี้นี่เขาเอาไว้วาดรูปบนจูป้าจุ๊บลองดูดิ
อืม
วาดรูปบนแขนในลิ้นแล้วกัน <laughs> ขอหน่อยดิ
อืมอืม
ทำไมเอลินอมลูกอมชุบะชุบไม่เซ็กซี่กว่าแฉ่มเยอะเลย
โอ้เนี่ยนะเซ็กซี่มอง
ถอดแบบกันมาชัด
ไหนทำหน้าอมจุ๊บจุ๊บแบบน่ารักน่ารักดิ โอ้ น่ารักหรือนักเลงอ้าวให้ นี่ไง
ๆฮะอมต่อเลยเหรอ
ลืมตัว
ไหนๆวาดรูปสิ
นี่วาดรูปนี่อุ้ยน่ารักนี่
เอ้ยอมยิ้ม
อมยิ้มดูทีอร่อยจังเลยน้ำลายเอลินอร่อยมากเลยอะ ไม่เอาแล้วด้วยโอ้โห อันต่อไปอุ้ยอันนี้กล่องใหญ่มากเลยอะอะไรอะโอ้ ปิกาจู ปิกาจูทำเสียงดิ
อยู่
<laughs> มันคือขนมที่แถมไว้บอร์ดมาในกล่องด้วยลินเราได้ของเล่นอีกแล้ว
ไหน
นี่ไงเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็น
แล้วมันไว้บอร์ดยังไงอะ
เอานี่ไงปากกาแล้วก็เขียนได้
แล้วลบยังไง
นี่ไงบนหัว
เฮ้ย
นี่เดี๋ยวจะเขียนเดี๋ยวจะเขียนอันนี้ชื่อใครนะ
เจ๋งอ่ะ
ลิน
โอ้โหยังเขียนไม่ทันเสร็จเลยแต่
มันล้มใหญ่
หัวปากกาเนี่ยมันลบได้น้องลบเลย นี่
แค่นี้เหรอ
แค่นี้เหรอ <laughs> แค่นี้แหละค่ะและขนมข้างในอันนี้ก็คือข้าวโพดอบกรอบอีกแล้ว
ไม่ยุ่งแล้วกัน
เล่นของเล่นไปแล้วกันลูกอันต่อไปอันนี้อะไรอ่ะ ทำไมเป็นตาข่ายอะไรอยู่ในตาข่ายอุ้ยมันดิ้นมันดิ้นมันดิ้นว้า ช็อกโกแลตเหรียญลายเอลซ่าค่ะทุกคน อุ้ยมันเย็นมือมากเลยเธอ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นน้ำแข็ง
ไหน
ไหนไหนไหนเย็นไหม
เห็น
โอ้เอลินทำให้เราดูไม่น่าเชื่อถือเลย แล้วเหรียญเขาก็มีลายเอลซ่าอยู่บนเหรียญอย่างนี้นะ
อืม
นี่เป็นเหรียญช็อกโกแลตอ่ะให้น้องละกัน
เอา
โอเคให้น้องเอลิน อันต่อไป
นี่แต่มาใจเบาก่อน
อ๋อนี่ไงมีเหรียญแล้วเขาถามหาเหรียญทั้งคลิปเลยนี่เอาเหรียญใส่กระเป๋าก่อนมันต้องใส่เหรียญมันถึงจะรูดซิปปิดได้นี่เห็นไหม
โอเค
อุ้ยทำไมเนี้ยจิ๋วจังเลยอ่ะอุ้ยมิกกี้เมาส์อมยิ้ม
อืม
เอายัง
อยากเอาเหรอ
ไอ้จะไม่แก่ไหม
อ๋อแหม อลินแกะให้ไหมเพราะอยากเล่น ชิงอมก่อนแล้วค่ะ
นี่ลองมีสักอันไหมเผื่อเราจะได้อมก่อนบ้าง
อุ้ยมีหมีภูค่ะทุกคน
โอ้ยงั้นข้างในก็ต้องเป็นรูปหมีภูแน่ๆเลย ทำไมอ่ะ หัวขาด
หมีหัวขาด อ๋อนี่สินะที่มาของคำว่าหมีหัวขาด
นั่นมันเพเว้ย
อ่ะเอลินเอาไหมอันนี้ กินอันนี้ก็ละ
อาจจะมีอีกสักตัวก็ได้อาจจะมีอีกสักตัวก็ได้สักตัวก็ได้สักตัวก็ได้ ไม่มีแล้วเสียใจ
อันต่อไปอันนี้ โอ้ยคุกกี้ซานริโอค่ะทุกคน
น่ารักเลยมีหลายตัว
น่ารักวันนี้ใครใส่ชุดอะไรนะเนี่ย
มาดี
เมโลดี้มีเมโลดี้ด้วยมีลายคิตตี้ด้วยอาจารย์จะกิน ฮะ อุ้ยอันนี้ก็คิตตี้อีก
มีแต่ลายคิตตี้เหรอตัวอื่นมีไหม
<laughs> เก็บไว้ มีทุกลายเลย
หมายถึงทุกลายที่อยู่บนหน้าซองนะไหนเอาซองมาดูหน่อยนี่เห็นแล้วแบดแบดมีครบทุกลายเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่อันต่อไปค่ะ แตนแตนวู้ มูมินเอลินรู้จักมูมินไหม
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักมูมินก็คือเนี่ยหน้าตาเป็นแบบเนี้ยมันคือบิสกิตราสเบอร์รี่นะคะ
แล้วอย่างเมื่อกี้บิสกิตอะไรอ่ะ
ธรรมดา
อ๋อ
ไม่มีอะไรอันนี้มีไส้หรือเปล่า ข้างในเป็นสีชมพู
ว้าว
อันต่อไปยังไม่หมดอีกเหรอ
โอ้500มันได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ไหม อีกแล้ว เวเฟอร์สอดไส้กลิ่นสตรอเบอรี่
เฮ้ย
อันนี้มีชุดแต่งเล็บให้ด้วย
ชุดแต่งเล็บ
สติกเกอร์ติดเล็บเป็นลายคิตตี้โอ้โหเสร็จเอลินแล้วล่ะเราไม่ได้เล่นหรอกค่ะทุกคน
จัดไปจัดไป
โอ้ น่ารักมากเลย ทุกคนดูสิก็โอ้ยน่ารักมาก
อาจารย์บอกน่ารักเอลินบอกน่ากินเพราะเข้าปาก้
โอ โชว์ด้วยโชว์ในปากเอา <laughs> ชิมป่ะเธอ
ว้าวอย่างดี
ดีมากนี่ของเล่นเป็นแบบนี้น่ารักมากอ่ะ
น่ารักทุกตัวเลย
เป็นติดเล็บ
โอเค
เอามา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 
โทษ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 
อันต่อไปยังไม่หมดอีกเธอ
เยอะจริงเยอะจริง
ดาบพิฆาตอสูรอีกแล้ว
แสดงว่าจะต้องมีที่ติดเล็บดาบพิฆาตอสูร
ไม่ใช่อ่ะ
อันนี้ให้อะไร
สายสะพาย
สายสะพายนางงาม
ไม่สายสะพายเป็นสายคล้องอ่ะมีแบบให้สุ่มเลือกว่าจะได้ลายไหน
อ๋อไหนดูหน่อยสิ
เราได้ลายเนี้ยเธอรู้จักไหมตัวนี้คือตัวอะไร
ตัวนี้เก่งเป็นเสาหลักเพลิง
หรอ
ใช่แล้ว
โอ้อ๋อขนมเหมือนกันเลยอันนี้เป็นเวเฟอร์ช็อกโกแลต
เหมือนเมื่อกี้แต่เป็นสีดำ
ใช่อันต่อไป อันนี้อะไรอ่ะ
คุมะม่ง
นี่รู้จักไหมนี่
ไม่รู้จัก
ยังไม่ทันดูเลยบอกไม่รู้จักแล้ว โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะซองน่ารักมากมันคือช็อกโกแลตค่ะทุกคนโอ้ยแล้วช็อกโกแลตน่ารักอ่ะเป็นเม็ดๆอย่างนี้เลยอ่ะแล้วมันสอดไส้อะไรด้วย
ใช่แหละ
ไส้ครีมหวานผสมน้ำผึ้งอร่อยมากพี่อ่านลองชิมดูนี่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
อืม
มันหอมมากเลยเนาะอันต่อไปหู
อร่อย
ลิ้นอันต่อไปคืออันใหญ่มากดูดิ
น่ารักป่ะน่ารักป่ะ
น่ารักมากดูนี่ดูนี่ นี่ น่ารัก เอลินอาแจ่มได้ยินนะเมื่อกี้ถอนหายใจเหรอ <laughs> หมดแล้วค่ะทุกคนกล่องสุ่มขนมการ์ตูนนะคะ
คุ้มอยู่นะ
คุ้มมากดูดิได้ของเล่นเอลินเยอะมากแล้วเนี่ยไม่หยุดเล่นเลยเนี่ย <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวไว้วันหลังมาเปิดกล่องสุ่มใหม่นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะมอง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 เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบาย
เหรียญกินได้ไหม
เหรียญนี่กินได้กินเปล่าเรายังไม่ได้กินเหรียญเลยอะ
อ่ะก็หรือว่าตู้กดน้ำเนี่ยมีกินเหรียญด้วยนะ
ใช่ เอลินต้องกินเหรียญเป็นตู้อะไรปะคะเนี่ยทำไมต้องหยอดเหรียญเข้าปาก ยำหยอดเหรียญเข้าปากไปแล้วค่ะหยอดเหรียญแล้วต้องเต้นได้
เมียวเมียวเมียว
เหงาเมียวเมียวเมียวเหงาจะคอยดูแลด้วยรักและปะทูเต็ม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 ไปจริงๆแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย